สวัสดีค่ะเด็กๆวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะเราจะมาดูเรื่องคําที่เป็นปรวิสันชนีและไม่เป็นประวิสันชนีคืออะไรมาดูกันนะคะ,ะมาดูอันแรกคําที่เป็นประวิสันชนีคืออะไรวิสันชนีก็คือสระอะนั่นเองเป็นยังไงก็คือเขาบอกว่าคําที่ปรวิสันชนีก็คือคําที่ผสมกับสระอะและคงรูปสระไว้หลังพยัญชนะ เวลาอ่านออกเสียงก็อ่านออกเสียงอะเต็มเสียงส่วนคำที่ไม่เป็นประวิสัญชนีล่ะคืออะไรก็คือคำที่ผสมกับสระอะะนั่นแหละแต่ไม่มีรูปสระอ่ะเวลาอ่านออกเสียงสระอะก็จะอ่านออกเสียงแค่เสียงอะแค่กึ่งเสียงอถ้าคุณครูอธิบายแบบนี้เด็กๆอาจจะยังงงใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำที่เป็นประวิสัญชนีและไม่เป็นประวิสัญชนี มาดูนะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านเด็กๆแล้วก็ฟังแล้วก็ออกเสียงคำที่เป็นประวิสัญญีตามคุณครูนะคะอย่างเช่นคำแรกคำว่ากระทะเห็นไหมคะมีสระอะคำมีพยัญชนะผสมกับสระอะใช่ไหมคะแล้วก็คงรูปทั้งสระอะไว้อยู่ทำให้เวลาอ่านอ่านได้ง่ายๆเลยก็คืออ่านว่ากระทะใช่ไหมคะ กร,าากรออะกะทออะทะแบบนี้เราเรียกว่าเป็นคําที่ประวิสัรชนีก็คือมีพยัญชนะผสมกับสระอะและคงรูปสระอะไว้อยู่อย่างเช่นเหมือนกันคําว่าสะพานเห็นไหมคะคําว่าสะสออะสะคำนี้แหละที่เป็นคําประวิสัรชนีก็คือพยัญชนะผสมกับสระอะและคงรูปสระอะไว้นั่นเองเหมือนกันคําที่3ามคำว่า ประทัดตรงคำว่าประใช่ไหมคะเพราะว่าผสมกับสระอะเพราะเขาบอกว่าประวิสัญนีก็คือสระอะใช่ไหมคะวิสัญนีเมื่อกี้ที่คุครูบอกว่าวิสัญนีคืออะไรก็คือก็คือสระอะนั่นเองเหมือนกันอย่างเช่นตัวอย่างที่4ี่คว่ามะม่วงตรงคําว่ามะใช่ไหมคะที่เป็นคําประวิสัญนีคําว่ากระตายก็ตรงคําว่ากระใช่ไหมคะแล้วก็อีกคําสุดท้ายคํานึงก็คือคําว่า ตะกร้าตรงคำว่าตะเห็นไหมคะเพยยญชนะผสมกับสระอะเราเรียกว่าคำที่เป็นปรวิสัญชนีก็คือเพยยญชนะผสมกับสระและยังคงรูปสระให้เราเห็นอยู่เวลาอ่านออกเสียงก็คืออ่านออกเสียงสระอะเต็มเสียงทีนี้มาดูคำที่ไม่เป็นปรวิสัญชนีบ้าง อันนี้เป็นตัวอย่างคำที่ไม่เป็นปรวิสัญชณีไม่ปรวิสัญชณีเป็นยังไงอย่างเช่นมาดูตัวอย่างแรกคำว่าตุกกะตาเวลาเราอ่านออกเสียงเราอ่านว่าตุกกะตาใช่ไหมคะตรงคำว่าตุกเนี่ยเห็นไหมคะเวลาเราเขียนมีรูปสระอะไหมคะไม่มีใช่ไหมคะเด็กๆแต่ว่าเวลาเขียนคําอ่านเรามีรูปสระอะอยู่ตรงคําว่ากะใช่ไหมคะ ตุกกะตาเห็นไหมคะและเห็นไหมตรงคําว่าตุกกะตาตรงคําว่ากะความที่ว่ามันไม่เป็นประวิสนนัญญีใช่ไหมคะเมื่อกี้คุณครูบอกว่าคําที่ไม่เป็นประวิสนนัญญีจะออกเสียงอะแค่กึ่งเสียงหรือครึ่งเสียงใช่ไหมคะอย่างเช่นคําว่าตุกกะตาตรงคําว่ากะเราออกเสียงเต็มเสียงไหมคะสระอะไม่เต็มเสียงใช่ไหมคะเพราะเขาบอกไว้ลแล้วว่าประวิสัญญีเนี่ย จะไม่อ่านออกเสียงอะเต็มเสียงจะอ่านออกเสียงแค่ครึ่งเสียงหรือกึ่งเสียงนั่นเองแล้วถ้ามองว่าววไม่ไม่ประวิสันชนีคืออะไรแล้วนะก็คือคําที่ออกเสียงสระอะแต่ไม่อยู่ในรูปสระอะอย่างเช่นคําว่าดอกชบาตรงคําว่าชบาเห็นไหมชบาเวลาเราเขียนคําอ่านเราต้องมี คำว่าฉะอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่ามันเพราะว่าคําอ่านมันออกเสียงอะอยู่แต่ว่าออกเสียงแค่ครึ่งเสียงใช่ไหมตรงคาว่าฉบาแบบนี้เราเรียกว่าไม่ประวิสัญนีก็คือออกเสียงอะแต่ไม่อยู่ในรูปสระอะนั่นเองเช่นคําว่าขนมก็เหมือนกันตรงคําว่าขะใช่ไหมคะเราไม่ได้ออกเสียงเต็มเสียงออกแค่กกึ่งเสียงหรือครึ่งเสียงก็คือขนม ขนมเหมือนกันวิทยุตรงคำว่าวิทมีสสะาะไหมคะเวลาเราเขียนคำที่ถูกต้องไม่มีแต่คำอ่านมีไหมคะมีเพราะว่าเราอ่านออกเสียงเป็นวิทยุใช่ไหมคะวิทยุวรรณยุกตก็เหมือนกันคำว่าวันในยุกเขียนมีสะะาะไหมมีรูปสสลาะไหมไม่มีแต่เวลาอาอกเสียงมีใช่ไหมคะมีเสียงอะอยู่ก็คือตรงคำว่าณนะใช่ไหมคะวันในยุค ธนาคารก็เช่นการตรงคําว่าธนาธนาเห็นไหมคะคำว่าธนาออกแค่เกึ่งครึ่งเสียงใช่ไหมคะคธนา,ออแ,ธนาแต่เวลาเราอ่านเราต้องเขียนเต็มเต็มใช่ไหมคะว่าธนาคารแบบนี้เราเรียกว่าเป็นคําที่ไม่ประวิสัญชีก็คือไม่มีรูปสระอะแต่ออกเสียงอะแค่ครึ่งเสียงเราเรียกว่าคําไม่ประวิสัญชีแยกง่ายๆใช่ไหมคะทีนี้ลองมาดู ต่อไปอย่างเช่นคําว่าจักรยานอันนี้คําว่าจักรยานเป็นคําวิสัญนีหรือไม่คะเป็นหรือไม่เป็นคะไม่เป็นใช่ไหมคะเพราะเอามาดูคําที่ถูกต้องของเอ้ไม่ใช่คาที่ถูกต้องนะคะของคําว่าจักรยานเนี่ยคาที่ถูกต้องคือคําไหนคําที่หนึ่งหรือคําที่สองหรือคําที่สามคะ คำที่สองใช่ไหมคะคําที่ถูกต้องของคําว่าจัก,กรยานอยู่ในอยู่ในข้อที่สองข้อนี้ใช่ไหมคะที่คุณครูกําลังชี้อยู่แต่ว่าเวลาเราอ่านออกเสียงอ่านออกเสียงกระไหมคะจัก,กรยานแสดงว่าคํานี้เป็นคําวิสัญนีหรือไม่เป็นคําวิสัญนีคะไม่เป็นใช่ไหมคะไม่เป็นคําที่ไม่เป็นวิสัญชนีเพราะว่าอ่านออกเสียงอะแต่ไม่มีรูปสระอะใช่ไหมคะ ส่วนอีกคำหนึ่งคำว่าการไกลทุกคนช่วยคุนครูดูสิว่าคำว่าการไกลคำที่ถูกต้องอยู่ในข้อไหน1 2ห,หรือว่า3คะ3ใช่ไหมคะการไกลเราเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะเราใช้รอหรันทีนี้มาดูคำว่าการไกลเป็นคำวิสัญนีหรือไม่เป็นวิสัญนีคะไม่เป็นใช่ไหมคะเพราะว่า เวลาเราอ่านเราอ่านออกเสียงอะใช่ไหมคะแต่รูปในการเขียนมีรูปสะระอะไหมไม่มีเพราะว่าคําว่าการอันนี้เราใช้รูปอะไรคะใช้รอหันเราไม่ได้ใช้สรอะอะใช่ไหมคะแต่เวลาอ่านออกเสียงอ่านออกเสียงอะเราเรียกว่าเป็นคําไม่เป็นวิสัญชนีอีกคำหนึ่งคำว่าแมงกระพุนแมงกะพุนทุกคนดูสิคำว่าแมงกระพุนคำแมงกะพุนคำไหน เขียนถูกต้องคำที่หนึ่งคำที่สองหรือคำที่สมคะคำที่สองใช่ไหมคะแมงกระพุนแสดงว่าคำว่าแมงกระพุนเป็นคำวิสัญนีหรือไม่เป็นวิสัญนีคะเป็นคำวิสัญนีใช่ไหมคะพาะคุณครูบอกว่าคำว่าวิสัญนีก็คือเท่ากับเสียงสระอะนั่นเองตรงคำว่ากะใช่ไหมคะที่มันเป็นคำวิสัญนีแสดงว่าคำนี้ก็คืออยู่ในรูปของ เป็นคำอะไรคำวิสัญชนีแยกง่ายๆจำง่ายๆว่าวิสัญชนีก็คือเสียงสระอะอยู่และมีรูปสระและคงรูปสระไว้อยู่เช่นคำว่าก,กะคำนี้ใช่ไหมคะ,อะเอามาดูสรุปง่ายๆคำประวิสัญชนีก็คือผสมกับสระอะและคงรูปสระอะไว้ออกเสียงอะเต็มเสียงเลยเวลาอ่านออกเสียงส่วนคำที่ไม่เป็นประวิสัญชนีก็คือ ผสมสระาะแต่ไม่ปรากฏรูปสระาะเวลาเราอ่านออกเสียงก็คืออ่านออกเสียงแค่กึ่งเสียงหรือครึ่งเสียงกย่งเช่นคําว่าขนมเมื่อกี้ใช่ไหมคะขะนมคําว่าตลาดตลาดใช่ไหมคะไม่เป็นวิสัญนีไม่เป็นปรววิสัญชนีแยกง่ายๆยยากไหมคะไม่ยากใช่ไหมคะ วันนี้คุณคณรูฝากวิดีโอนี้แค่แค่นี้นะคะ <Yeah. S 1> ก็คือคำที่เป็นประวิสัญญีและไม่เป็นประวิสัญญีประวิสัญญีจำง่ายง่ายก็คืออยู่ในรูปผสมกับสระอะและคงรูปสระอะไว้อ่านออกเสียงอะเต็มเสียงส่วนคำที่ไม่เป็นประวิสัญญีก็คือเป็นคำที่ผสมอ่านออกเสียงรูปสระอะแต่ไม่ปร,รากฏรูปสระอะอย่างเช่นเวลาอ่านออกเสียงก็อ่านออกเสียงแค่กึ่งเสียงหรือครึ่งเสียงอย่างเช่นคําว่า ขนมคําว่าตลาดนั่นเองนะคะลองดูวิดีโอนี้แล้วก็ทบทวนนะคะเพื่อเพื่ออะไรเพื่อที่เวลาเราไปทําแบบฝึกหัดเราก็จะได้ทําได้แยกได้ว่าคําไหนเป็นคําประวิสัญชนีและไม่เป็นประวิสัญน,นีนะคะสําหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ